สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมแล้วกับครูเอครับ มื้อนี้กสิมามาหา ปลาข่อใหญ่ครับพี่น้องสานะครับหากินตามภาษาคู่บ้านนอกของเราครับ มื้อนี้เมืองว่าผมสิหมานอยู่บ่มื้อนี้ สำหรับวิธีการหว่านแหนะครับ เราจะทุบแหนะครับ อ่าให้ได้ขนาดที่พอเหมาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอา มานิดนึงนะครับ ขึ้นศอกนะครับ อ่าฝั่งนี้มือเราก็จะสาวไปนะครับ อ่าจะเห็นแหตรงนี้นะครับ เราก็จะแบ่งครึ่งให้มัน นะครับ อ่าปึ๊บ อ่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ เป็นสองฝั่งนะครับอ่าเราก็จะมาไว้มือขวานะครับ ทีนี้พอเราเหวี่ยงไปนะครับ นิ้วก้อยนะครับ ข้างซ้ายเราก็จะเกาะ ตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อไปเฮากะสิจิกตีนแหครับ เพื่อบ่ให้ปลามันแล่นออกทางข้าง จิกให้รอบๆเลยนะครับ อ่ะโอเคที่นี่เฮาจิกตีนครบแล้ว เฮากะสิมางุ่มครับ มึงว่าเฮาสิหมานบ่ รอบแรกมาหมานครับ เอาไหมครับ รอบแรก sample sample รอบแรกเป็นการสาธิตการหว่านแหสิครับ รอบสองเอาจริงแล้ว เอาละครับ รอบสองครับ นี่วางเข่าแจ๋เลย จิกตีน เอาละครับดอกนี่หมานแล้วครับปลาคอ คอเลยดอกนี้ครับ หือเลยครับ นี่เขาเอาบาทละตัวพ่อครับ นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เขาได้ครับเมื่อนี้ บาทที่สองครับปลาคอ ง่ายเตี๋ยวครับเกือบซ้ำแขนพอดีนี่ นี่นะครับแนวหาอยู่หากินนะครับ อืม เรียบร้อยครับ ไปถามมึงบาทต่อไปครับ มาครับเมื่อกี้ได้ปลาคอครับ มาที่สามมึงไว้สิได้ยังครับ หาอยู่หากินนะครับ หลังจากเฮ็ดคอสอบแล้วนะครับ ก็ต้องมาหาแนวกินนะครับ นี่ปลาคอใหญ่ สุดแล้วครับสุดแล้วครับ เราต้องมุด เอ้เรียบร้อยครับปลาคอน้อย นี่ ครับปลาคอพอดีอย่างเลยครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาหาอยู่หากินนะครับเดี๋ยวปลาคอพอได้ต้มแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปดีครับ